จะบินเลยเสร็จจากงานนี้จะบินเลยใช่ไหมลูกไป fan meet
เดี๋ยวไปอีกงานหนึ่งก่อนครับ
อ่ะ
แล้วก็ค่อยบินคืนนี้ครับ
ครับ ไปที่ประเทศ
ญี่ปุ่นครับผม รอบนี้ไปงานเหมือนเป็นงาน
อ๋อ
summer ของทางประเทศบ้านเขาครับ
ครับอืม ครั้งนี้ไปไปแล้วมีความพิเศษอะไรยังไงไหมครับครับ
ก็จะมีความความอะไรดี
ความ
เอาความน่ารักสดใสไปฝากพี่ๆเขาแล้วกันครับ
อ๋อ
ให้ให้เหมาะกับ summer ของประเทศบ้านเขาครับผม
เออ
อันนี้ไปญี่ปุ่นในแบบว่าปีนี้ไปบ่อยเหมือนกัน
ไปบ่อยเนาะ
โห อันนี้รอบที่สี่
อ่า
น่าจะสี่ได้แล้วครับผม
มีการอัปเดตภาษาอย่างคะ
บ่อยมาก อะไรนะครับ
อัปเดตภาษาของเราหรือยัง
แล้วเป็นภาษา
อัปเดตภาษา
เออ
ก็เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมคือ
เราเราก็พอพอสนทนาพูดได้บางคำอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แบบคำอย่างเช่นฝันดีอะไรอย่างเงี้ยไว้เจอกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมอย่างไปบ่อยแฟนคลับที่นู่นก็คือยังแบบแน่น support อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมก็ยังให้การ support ดีเหมือนเดิมครับผมพี่ๆแฟนคลับน่ารักมากครับ
เออการไปแต่ละครั้งมันต้องเปลี่ยนมันต้องอะไรไหมโชว์หรืออะไรเงี้ยที่เอาไปเซอร์ไพรส์เขา
ก็อาจจะมีเพลงใหม่ๆหรือว่าเพลงที่แบบพี่ๆเขาอยากฟังอะไรอย่างเงี้ยครับผมที่เรานำไปร้องให้พี่ๆเขาฟังกัน
อืมอย่างอย่างรอบนี้ล่ะรอบนี้ก็มีเพลงเหมือนเดิมหรือ
ก็ ใช่ครับรอบนี้ก็จะมีเพลง เพลงพิเศษละกันใช้คำว่าเพลงพิเศษที่แบบเราร้องในงานนี้คิดว่าพี่ๆเขาน่าจะชอบกันครับผม
อืมอย่างพอแบบเสร็จงานเสร็จอะไรเรามีโอกาสได้เที่ยวได้อะไรอย่างงี้ด้วยไหมครับที่เออไป
ถ้าอย่างถ้าอย่างทริปทริปนี้ก็อาจจะมีแวะไปบ้างนิดหน่อยครับผมเพราะว่าหลังจากเราเราเสร็จงานแฟนมีตแล้วเนี่ยเราก็ยังจะพอมีเวลาว่างอยู่ ใช่ครับก็อาจจะแวะไป
ส่วนมากไปไปที่ไหนที่เราชอบที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
ก็ไปช้อปปิ้งทั่วไปนั่นแหละครับผมที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ช้อปปิ้ง ก็
โอโมเตะซันโดะล่ะครับนั่นแหละครับผมก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่แบบเราไปค่อนข้างบ่อย
อืมหนักไหมเวลาช็อปแต่ละครั้ง
ผมไม่หนักครับผมเอาจริงๆผมไปผมแค่แบบซื้อแค่แบบของที่ชอบจริงๆถ้าเกิดแบบไปไปดูแล้วแบบไม่ชอบแล้วไม่ได้ซื้อก็มีครับผม
มีเน้นอะไรพิเศษไหมครับ
เน้นอะไรพิเศษ
เน้นเราชอบอะไร
ไม่เน้นเลยครับผมเน้นของที่ชอบอย่างเดียวแล้วถ้าเกิดเดินไปแล้วเจอชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่ซื้อครับ
อืม
ไม่ค่อยครับผมใช้ตังค์ไม่เก่งครับ
เก็บตังค์เก่งกว่า
เก็บตังค์เหรอ
ใช่ครับใช่ครับส่วนใหญ่จะเป็นแม่เก็บด้วยครับ แม่แม่เก็บเก่งครับ
มีมี plan จะซื้ออะไรหรืออะไรเป็นแบบอันนี้แบบแต่งโตหรืออะไรของเราแบบเป็นชิ้นเป็นอันอะไรยังไงไหมครับครับ
ก็อาจจะมีมั้งครับแต่ยังไม่ยังไม่แน่ใจยังไม่ชัวร์ครับผม
อืมก็ plan plan ไว้
อืม ใช่ครับ
อ่ะอย่างละครดวงใจเทวพรหมถ่ายจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับผมก็ตอนนี้ก็ปิดกล้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ปลายปีหน้าเอ้ยไม่ใช่ปลายปีหน้าต้นปีหน้าต้นปีหน้าน่าจะได้ชมกันแล้วครับผม
อืม ของของเราเป็นไงบรรยากาศการถ่ายทำการร่วมงาน
สนุกครับผมสนุกมากเพราะว่าพี่ๆทีมงานก็คือแบบเฮฮากันมากและแบบเพื่อนๆที่แบบเป็นนักแสดงในเรื่องเนี่ยเขาวัยใกล้เคียงกันด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าเราสามารถ enjoy สนุกกับเขาได้ครับผม
แล้วให้มาเมาส์ใครเป็นคนตัวตึงตัวตึงที่สุดในกอง
เออตัวตึงในกอง
ตัวตึงตัวตึงในกอง
ตัวตึงเหรอครับเอาตัวสร้างสีสันแล้วกันครับผม
อ่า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 
ตัวสร้างสีสันก็จะมีอยู่สองคนมั้งครับก็จะมีน้องจีน่ากับเอ่อสมิธครับผมสองคนนี้เขาจะแบบค่อนข้างแบบชอบเล่นมุกเล่นอะไรเรื่อยเปื่อยของเขาครับผมก็สนุกดี
อืม
แล้วเราทันมุก
เฮฮา
เราทันไหม
เขาไหมเราทัน
ใช่เราเราจะเป็นแบบสาย support เพื่อนครับ
อ่าคอยไปตบมือ
ใช่เพื่อนเพื่อนเล่นอะไรมาถ้าเกิดแบบเราเราเงียบเงี้ยคนอื่นก็จะเงียบ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องแบบคอยช่วยตบมุกเขาให้
อ่า
จะได้แบบฮาๆสนุกสนานกันครับผม
เออ
แล้วฝั่งคุณชายของเราล่ะพวกพี่ของทางพีพวกพี่อะไรอย่างเงี้ยเรายังไงเออในวงคุณชายเรา
อ๋อในวงคุณชายถ้าคุณชาย คนที่เฮฮามากที่สุดน่าจะเป็น ไมกี้มั้งครับ
โอ้
น้องไมกี้น้องไมกี้น่าจะเป็นแบบตัวตึงที่สุดในคุณชายแล้วครับ
เอออย่างพวกรุ่นพี่ก็คือน้องพี่กองทัพพี่อะไรเขาก็ไปแบบ
<laughs> ใช่ใช่คืออย่างอย่างพีคเนี่ยเขาจะเป็นมีความแบบนิ่งๆมีความแบบเป็นผู้ใหญ่นิดนึงแต่คือจริงๆน้องน้องเขาเป็นน้องผมนะแต่เขาจะมีความแบบเป็นผู้ใหญ่มีความโตอยู่แต่ว่าน้องไมกี้เขาจะแบบตามตามวัยครับ
ด้วย
ใช่เฮฮาสนุกสนาน
เอออย่างแล้วของกลับล่ะ
ของผม
เออในกอง
ก็ปกติครับเฮฮากับทุกคนครับใครใครมาจอยด้วยเราก็จอยด้วยครับ
<laughs> เออ
แล้วกลัฟจะมีไปแจมในเรื่องอื่นๆแบบมากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ย
เออ
โอ้ไปไปเยอะเหมือนกันครับ
ใน เยอะใช่ไหมคะ
ก็อย่างอย่าง มันพูดไม่ได้เนี่ยครับ
อ๋อ
เออพูดก็ spoil
spoil ไม่ได้เหรอ
ใช่ก็ก็มีแวะๆไปนั่นแหละครับผมก็จะได้เห็นหน้าเห็นหน้าเออหม่อมหลวงภูทะเนศในทุกๆตอนของคุณชายดวงใจเทวพรหมเลยครับ
เออแวะไป
อืมกับกับแขกรับเชิญที่มาหลายคนก็แบบว้าวกันหมดเลยเนาะครับเออหลายหลายคนเลย
หมายถึงว้าว
เซนแขกรับเชิญในเออพี่ๆนักแสดง
พี่ๆนักแสดงรุ่นใหญ่
อ๋อใช่ครับผมคือพี่ๆนักแสดงรับเชิญก็คือแบบเป็นรุ่นใหญ่
เออรุ่นใหญ่ อืม
รุ่นใหญ่กันหมดเลยซึ่งเราไม่เคยคิดมาก่อนด้วยว่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ๆเขาแต่ว่าก็ได้มาร่วมงานกับพี่ๆทุกคนเก่งมากเลยครับ
นี้ได้รับการถ่ายทอดวิชาอะไรมาบ้างไหมคะ
ก็มีครับก็มีก็มีแบบแอบแอบถามพี่เขามาว่าถ้าเกิดสมเรื่องแบบเรื่องการแสดงเรื่องแบบบทบาทในงานวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยผมก็มีแอบแอบถามมาบ้างครับ
อ่า
หลายคนแบบรอชมรอดูแล้วกับดวงใจเรามีอะไรอยากจะบอกฝากบอกแฟนคลับแฟนละครไหมครับ
ได้ครับก็ฝากติดตามละครเรื่องเอ่อซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมด้วยนะครับผมลออจันทร์ตอนแรกนะครับผมผมคิดว่าทุกคนน่าจะชอบกันเพราะว่าจะเป็นแนวแบบ adventure โรแมนติกด้วยครับผมแล้วก็ครบรสแล้วกันเรียกว่าครบรสก็ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
ของกลัฟคือเป็นตอนแรกเลยใช่ไหมลูก
ตอนแรกเลยครับ
เลย
กดดันไหมความเป็นตอนแรกความเปิดตัวยิ่งใหญ่
เออ เปิดเลย
ถ้าถ้าพูดจริงๆก็แอบมีความกดดันอยู่งั้นครับผมเพราะว่าเราเราเหมือนเป็นอะไรมามาลองสนามให้เพื่อนๆอีกสี่เรื่องก่อนอะไรเงี้ยครับรอรอดูกระแสตอบรับจากพี่ๆแฟนคลับยังไงก็ฝากทุกคนเอ็นดูซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมนี้ด้วยนะครับ
ใดๆอ่า นะโอเคนะคะ
โอเคขอบคุณครับครับ
ได้ข่าวว่าติด
เออ
ได้ครับ
หนึ่งในสิบนักแสดงหนุ่มเอ้ยนักแสดงชายที่บอกว่าหล่อในสายตาชาวต่างชาติเป็นยังไงบ้าง
โอ้ เหรอครับ ก็
เขินไหม
เห็นต่างไหมคะหรือว่า
ก็คือ
ด้วย
ก็ขอบคุณแล้วกันครับเอาว่า
เห็นด้วย
ที่เห็นด้วย
ขอบคุณแล้วกันครับผม ก็ขอบคุณ
ที่ชอบ
ทุกๆคนมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูตัวผมนะครับผมยังไงก็ จะเอ่อพัฒนาตัวเองต่อไปแล้วกันครับผมยังไงก็ฝากติดตามผลงานต่อๆไปด้วยแล้วก็ขอบคุณนะครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ